วันนี้เนี่ยเรามาธีมเกาหลีนะครับ ดูทรงผมกูดิ อันนี้ไม่ได้ผ่านการเซตนะฮะ อันนี้คือ ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยหน้านาที่เกาหลีจริงๆเลยลิก เกาหลีพ่อมึงอะ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการหวัดดีโซเชียลนะครับหวัดดีโซเชียลเฉยๆนะฮะไม่รวมมิตรไม่สัตว์โลกครับผมก็เป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction นะครับอะไรก็แบบทุย เฮ้ยกูหันไฟผิดด้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็ว่าอยู่ทำไมแสงมันแปลกๆก็เป็นรายการที่ผมจะมา reaction อะไรก็ตามที่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับผมเหมือนมาดูเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งลิงก์ทุกอย่างที่ผมนำมา react ในวันนี้เนี่ยอยู่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับใครที่อยากไปดูนะครับผมแบบว่าไม่ต้องมีเสียงผมรบกวนเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ meme แรกนะครับมาจากคุณขนมวงชุบแป้งทอดสอดไส้ครีมนะโห ว่าแล้วก็หิวเลยเว้ยเฮ้ยช่วยอ่านให้ผมฟังทีครับงงเครดิตของโพสต์นี้นะฮะอ้าวเดี๋ยวลิงก์ที่อยู่ด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นลิงก์ต้นฉบับเลยแล้วกัน อันนี้มันอ่านได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะมันอ่านได้เลยเดี๋ยวเราลองพยายามฮะ ทักอ๋อทักค่ะใช่ป่ะอ๋อโอ้โห คือ ทอไม่อ่านอากาศกอไก่ไอ้เชี่ยมันไม่น่ายากนะแต่พอพิมพ์มาอะไรแม่งยากเลยนะครับผมผู้ชายน่าจะตอบว่าครับแน่นอนนะฮะทรงนี้อันนี้ ทำโอ้โหทำไรเย็ดเคนะครับผมคือโอ้โหมีความกะลันด้วยนะฮะนี่กูจะต้องอ่านออกเสียงยังไงเนี่ยนะฮะทำไรคะ ผู้ชายบอกว่า นั่งเล่นโอ้โหลอลิงเป็นลอจุลาครับครับผมนะฮะอะไรเนี่ย และละ อะไรวะนะแต่เอาเป็นว่าถามกลับนะฮะทำไรนะครับมันอ่านว่าอะไรเนี่ยละละ และละ โอ้เดี๋ยวโอ้โหนี่เอาไว้โอ้โหตัวอักษรนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนั่งเล่น เหมือนกันค่ะนะครับโอเคนะฮะและอะไรอีกเลยเนี่ย และ เอาว่าไม่ออกอ่ะและพริ กินไรยังโอเคกินไรยังกิน แล้วครับแล้วทำไมมันจะต้องเบิ้ลรอเรือรออะไรวะเนี่ยจ้า พริ มีรีแฟน ยัง นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกูเนี่ยเกรด4วิชาภาษาไทยนี่ไม่ได้ช่วยอะไรมึงจริงๆนะเนี่ยยังครับ และไอเด็กกูมีปัญหากับ ไอคำนี้มากเลยเนี่ยและหนูมีแฟนยังค่ะ ปรบมือให้ตัวเองฮะกูอ่านอะไรอย่างนี้ออกด้วยนะฮะนี่มันภาษาอะไรครับเนี่ยภาษาไทยแน่ละฮะน่าจะเป็นแบบวัยรุ่นเมกันหน่อยป่ะไม่หรอกแต่ผมว่าเขาทำมาปั่นครับแบบเนี้ยมัน ผมเคยไปเห็นภาษาของวัยรุ่นกลุ่มนั้นมานะครับเขามีความคล้ายแบบนี้แต่ว่าเขาไม่ใช่แบบนี้อ่ะอันนี้มันเหมือนทำมาตั้งใจไม่ให้กูอ่านออกอ่ะเจ๋งดีครับแดกน้ำดีกว่า นายคิดเห็นยังไงบ้างวะ คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจถนัดดื่มถ้าทำขนาดนี้กูไม่กินก็ได้แฮชแท็กถนัดดื่มนะเพื่อนถนัดดื่มหรือเปล่าฮะผมก็ถนัดนะฮะ หมายถึงน้ำเปล่าเหรอ แหม อ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะฮะเนื้อหาต่อไปนี้เด็กๆใช้วิจารณญาณนะครับผมนะเครื่องดื่มพวกนี้มันไม่ดีนะอย่าไปโดนลิ้ลองอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับผมนะคือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าแย่ต่อร่างกายเรามากๆนะแต่ว่าโอ้โหนี่มาเป็นน็อตเลยนี่คือจะแดกทีนี้ต้องลำบากขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ ตามแคปชั่นนะฮะกูไม่แดกก็ได้นะผมแต่พี่เขามีความพยายามไงกูจะกินนะทำไมนะครับผมช่วงนี้ลงแดงมากนะครับผมอ่ะจังหวะนี้อ่ะหมุนออกมาเรียบร้อยอ่ะกูได้แดกละนะครับผมนี่คือต้องเตรียมไขควงอะไรมาพร้อมเลย ผ้ามึงอ่ะ มึงเอาจริง ลงแดงไปเถอะนะฮะถ้าจะยากขนาดเนี้ยโอ้โหก่อนหน้านี้เปิดมานี่มีน็อตกี่ตัวเนี่ย3ตัวนะฮะเฮียแค่นี้กูช็อกแล้ว โอ้โหกว่าจะหมุนออกหมดนี่ จะเป็นนาทีอ่ะแต่พอเปิดฝาเท่านั้นแหละฮะเย็ดเคนะครับผมแต่ละเสาแต่ละอันนี้มัน เป็นชั่วโมงอ่ะง่ายๆนะง่ายๆนะมึงเอากะละมังมาลองแล้วมึงทุบขวดแม่งให้แตกเลยแล้วมึงเอากะละมังลองแม่งเลยแล้วก็ตักดื่มเป็นนักเก๊กฮวยเลยที่ผายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้องๆครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าไปริลองนะของพวกนี้นี่เอาเข้าร่างกายไม่ดีมากินน้ำเปล่ากับผมดีกว่าครับมีประโยชน์กว่าเยอะ คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณแดเนียลนะฮะ ใช่ป่าวะอ่ะมาวันนี้ไม่ใช่วันดีสัตว์โลกก็มีหมาแล้วผมหมาตัวนี้ก็บอกว่า มันคืออะไรวะเนี่ยมนุษย์มันคืออะไรมันช่างมหัศจรรย์เหลือเกินอะมันสามารถไถได้ด้วยอะฮะมนุษย์มันคืออะไรช่วยบอกกูดิไอ้เหี้ยแม่งท่าเหมือนถูบ้านเลยสัตว์คืออันนี้คือมันเล่นเหรอฮะหรือยังไงอะ <laughs> ดูมันสนุกมากเลยนะ อ่ะมีพริกด้านนิดนึงเขาเรียกว่าเพื่อความบันเทิง เริงรมย์ มีความสุขครับผมถ้ามันเหมือนแบบตอนผมสมัยเด็กเวลาถูพื้นนะฮะแบบไม่ได้ใช้ไม้ถูพื้นไงมันจะเป็นผ้านะครับผมแล้วก็แบบ คือมันต้องโกตัวแล้วก็ถูอย่างนั้นอ่ะนี่ถ้าอัดแดบให้น้องหมาเขาหน่อยนี่หมาถูบ้านได้นะฮะกูยกนิ้วให้เลย อ่ะเรามาเกม Fall Guys กันบ้างฮะโอ้โหด่านนี้ผมบอกเลยว่าปวดหัว เชี่ยเลยวะหน้านี่มันการแข่งขันระหว่าง The Flash อย่างนั้นเหรอโอ้โหยอดมนุษย์ทุกคนไอ้เหี้ยทุกคนจริงนะครับยกเว้นไอ้คนเนี้ยดูเด้ฟู คือเกมน่ารักน่ารักแบบเนี้ยพวกมึงยังคิดจะโกงกันเลยไอ้เหี้ยแบบคือพวกมึงต้องเป็นคนยังไงกันเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยคราวนี้คือก็ต้องมาวัดกันว่าโปรใครดีกว่าใครใช้ได้เร็วกว่าเงี้ยวะไอ้เหี้ยโลกเรามันเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณหลุยเหรอฮะหรือลุยส์สักอย่างอ่ะยังคงอยู่กับเกม Fall Guys นะครับผมเขาเรียกว่ายังคงอยู่ในกระแสนะฮะแต่ว่าก็ช่วงนี้ Among Us กำลังมาแรงนะผมโหด่านนี้นี่เรียกได้โอ้โหเดี๋ยวแล้วมึงอยู่ฝั่งเดียวกับ2คนเลยเหรอวะ โอ้โหนี่คือนี่ชิงไหวชิงพริบกันจริงนะเนี่ยเอา โอ้โหไปขำเขาอีกโอ้โหเหี้ย โอ้ฉันขอโทษนะเพื่อนโอ้แต่ว่ามันเป็นการแข่งขันยังไงล่ะเดี๋ยวขอดูอีกรอบดิคือทีแรกเนี่ยมันก็มี3คนดีๆนะครับผมมีพี่นินจาแล้วก็พี่มัดผมแล้วก็พี่ไส้กรอกพี่ไส้กรอกลวกก่อนพี่ไส้กรอกบอกรีบมากนะครับผมเมียใช้ไปซักผ้าละนะแต่ว่าพี่นินจาก็บอกเฮ้ยกูดูนารูโตะมาการหลบหลีกอะไรเนี่ยกูไม่แพ้มึงแน่ไอ้เหี้ยแต่กูจับมึงอะไอ้เหี้ยมึงจะสู้ยังไงเนี่ยเจออย่างงี้แม่งเครียดด้วยคือถ้าพลาดเองมันยังพอรับได้เหมือนพี่ไส้กรอกไงแต่โดนจับอย่างนี้ไอ้เหี้ยคือกูสู้ไม่ได้ อ่ะแย่เอาว่ะเขาเลยมีไอ้โหไอ้ตัวอ่อนนี่ความแข็งแรงแข็งแกร่งของร่างกายโอ้เกือบร่วงแล้วเมื่อกี้ คือทุกคนต่างใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับผมคนท้ายบอกว่าถึงร่างกายผมจะไม่แข็งแรงอะไรผมจะไม่ดีเนี่ย แต่สมองผมเนี่ยใช้ได้คือแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปปั่นนะครับน้องๆโอ้โหเขามากันขนาดนี้เนี่ยตีลังกาเลยได้ขนาดนี้เนี่ยคงไม่ยากไปที่จะเห็นว่ามันเดินข้ามอย่างนั้นได้นะครับผมเขาก็ทำมาให้มันตลกไปงั้นแหละไม่ได้เป็นการเหยียดอะไรแต่อย่างใดนะผมนี่แดกน้ำเลยครับ อันนี้อะไร เฮ้ย นี่มึงมามุกอย่างงี้อีกแล้วเหรอโอ้แต่นี่เขาเป็นแมส2อันนะฮะโอ้ได้ชาญฉลาดมากโอ้คือไม่ต้องตัดนะมันจะมีอันนึงที่มันต้องตัดอะแต่อันนี้เขาแบบ2อันประกบเลยกูอ้าปากแดกอะไรได้ปกติ เนียนด้วย มันกันโควิดได้ไหมครับเนี่ยคือนี่สงสัยพี่แกหลุดมาจากยุคไซเบอร์พัง2077นะฮะ ไปก็จบคลิปกันดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับดูแลอารมณ์ดีขึ้นไหมชอบหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยละกันนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับผมนะก็ลิงก์ทุกอย่างที่ผมนำมา react ในวันนี้เนี่ยอยู่ด้านใต้คลิปนะครับใครที่อยากไปดูนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับชอบอันไหนก็เข้ามาบอกกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ